เอาละผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดี ต้อนรับเข้าสู่เกม
Here's what I see.
Forza Horizon นะครับผม ผมเพิ่งซื้อไปวันนี้นะครับผมเลยตื่นเต้นมากนะครับผมตอนแรกผมว่าจะแอบเล่นแล้วนะผมแต่ว่า
I see a festival that never ends.
งั้นก็เล่นไปพร้อมกับ คุณผู้ชมแล้วกันฮะ
Where you can be whatever you want to be.
ผมไม่แน่ใจนะผมว่าเสียงผมกับเสียงเกมอันไหนดังกว่ากันเดี๋ยวผมค่อยลดนะฮะ
It's not your dream holiday anymore. It's your dream.
เสียงดังละ อันนี้เราน่าจะเล่นเป็นแมคลาเรน
That's the horizon I see.
นะครับผม
Let me show you. Welcome to autumn, a new beginning for the festival that never ends.
โอ้โหภาพ สวยมากฮะ
Don't go anywhere. Horizon is here to stay.
ตอนนี้เราเล่นเป็นแมคลาเรนเซนนานะครับผม เดี๋ยวโอเค ชึบ ได้อยู่ได้อยู่ เช่ยผ่อน โอ้ หลุดปะ โอ้ เอสอะไรวะอ๋อโอเคไปต่อครับ เมื่อกี้หลุดป่า กดแท็บอะไรวะ อ๋อแท็บเปลี่ยนมุมมองนะครับผมเปลี่ยนมุมกล้อง โอ้ยชน โอเคเอามุมนี้ถนัดกว่ามุมอื่นเลย ค่อยๆไปนะครับผม ไม่รีบ เดี๋ยวคันข้างๆเรารุ่นอะไรวะ ข้างหน้าน่าจะเป็นลาโฟลรี่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะผม ผิดถูกขออภัยด้วยนะผม โอ้ แต่ว่าคันนี้มันรุ่นอะไรวะ อันนี้ไม่แน่ใจนะผม โอเค ผมลืมบอกนะผมซื้อเป็นHorizon Forza Horizon 4 Ultimate Edition นะครับผมโอ้โหพอจะพูดได้ลิ้นทพัน โอ้ ไปต่อไปต่อไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเค เมื่อกี้เหมือนมี R อะไรวะ R น่าจะเป็น เขาเรียกอะไรวะ reverse หรือเปล่า reverse หรืออะไรวะอ่านไม่ทันนะครับผมขออภัย โอ้โหเข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะครับผมมีหิมะด้วย เราได้เล่นเป็นรถคันนี้หรือเปล่าน่าจะใช่แหละ อันนี้ออฟโรดนะครับผม แรลลี่ครับผม เราเล่นเป็นรถรุ่นอะไรวะ รีวายอ๋อ ถ้ากดใช้ R นะผมรีวายกลับนะครับผม ไม่เป็นไรครับผม เราฝีมือเทพอยู่แล้ว ค่อยๆไปนะครับผม เอ้ยหลุดว่าแล้ว โอ้ checkpoint ข้างหน้าเราไป checkpoint กันเรียบร้อยครับผมไปเรื่อยๆแต่ว่ารู้สึกว่า ถนนที่มีหิมะปกคลุมเนี่ยผมขับยากมากรถมันลื่น นะอันนี้เราต้องผ่อนความเร็วลงนะครับผม เชิบ ค่อยๆไปครับ โอ้เฮ้ยอันนี้ Foreigner หรือเปล่า <laughs> เอ้ย ไม่ใช่ Foreigner Fortuner หรือเปล่า <laughs> พูดผิดครับขอโทษนะไปต่อครับผม อันนี้โค้งหน้าครับผมค่อยๆเลี้ยว อันนี้คืออะไรวะ ข้างหน้าคือเส้นชัยหรือเปล่าโอ้แม่งอยู่สุดท้ายแต่ไม่เป็นไรครับผมแซงได้ อ๋อโอ้โหโดด โอ้ เสียดาย ของเรารุ่นอะไรวะ <laughs> มองจะโค้งไม่รู้เรื่องเลยฮะ ค่อยๆไปครับผม อันนี้หน้าฝนหรือเปล่า โอ้โห อันนี้ผมคุ้นๆนะผมน่าจะเป็น Ford Focus หรือเปล่า ถ้าผมไม่แน่ใจผมคิดว่าน่าจะเป็น
All right, guys, this'll be easy. Just don't miss the checkpoints and let's go.
Ford Focus นะครับผม ค่อยๆไปครับผม เชฟ มีรถวิบากข้างหน้าเราด้วยครับผมโอ้ยรถ ชนจนได้ อะไรวะ ของเราหลุด checkpoint
Did we just lose yellow?
<laughs> ค่อยๆไปครับผม เชฟผมยังเล่นไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะผม อ๋อ ปุ่มลูกศรเนี่ยเอาไว้เช็คมุมมองภายนอกตัวรถนะครับผมอย่างเช่นอันเนี้ย
Coming up on the quarry.
<laughs> มัวแต่โม้ค่อยๆไปครับผม เชิบ โอ้ ลุยน้ำ โอ้โหรถโดด <laughs> มีคอมแอร์ข้างหลังด้วยรถคันนี้ <laughs> ลงน้ำไปต่อครับผม ข้างหน้า อะไรวะเนี่ย checkpoint ครับผมข้างหน้าโอ้
Hey, Blue, thread the needle with me.
โดด ชึบ ไปเฮ้ยอะไรวะอ๋อท่อ เดี๋ยวมาดูกันครับเข้าท่อได้หรือเปล่า โอ้โห <laughs> ลดความเลย อ๋องั้นเรา รีไวล์กลับแล้วกัน โอเคประมาณนี้นะฮะ อ๋อพอแล้วพอแล้วพอแล้ว โอเคไปต่อครับผมแน่ โอ้ <laughs> รีเกาเอาใหม่ไม่รอเลย แต่ว่าชีวิตจริงคงไม่สามารถรีได้แบบนี้นะผม ก็ควรขับรถระมัดระวังนะผม ชีวิตจริงถ้าเกิด พลาดไปแล้วเอากลับมาไม่ได้นะผม อันนี้เป็นเกมนะผมอาจจะ overacting นิดนึงอ่ะ ไปครับผมโดด ลงน้ำ โอ้ อยากเล่นซุปเปอร์คาร์แล้วผม <laughs> คันนี้ไม่ไหว ถนนก็ลื่นมากนะครับผม หน้าฝนแต่แดดออกนี่ชักยังไงอยู่ แหมเข้าสู่ถนน หลักแล้วครับผม โอเคครับเรากระโดดโชว์ หน้าร้อนแล้วผม เราจะเล่นเป็น BM หรือเปล่า ใช่ไหม อ๋อไม่ใช่อ่ะผิดแผน อ๋อเล่นเป็นแม็กลาเรนเซนนานะผมเหมือนเดิม อันนั้นเป็น Lamborghini ผมลืมชื่อแล้วผม ไปครับผม นี่เส้นทางอันนี้คือสายของเรานะผม ค่อยๆไปนะครับผม โอ้ ตอนนี้175 176 ไมล์ต่อชั่วโมงโอ้ <laughs> โอ้เดี๋ยวผมขอรีกลับแป๊บนึง ไม่หล่อไม่หล่อเอาใหม่ ประมาณเนี้ย ไป โอ้ลดความเร็วลดความเร็วโอ้ได้โอเคครับไปต่อ โอ้ชนไปมั่วเลย โอ้ โอเคค่อยไปครับผมก็จะคุมรถอยู่ อ่ะ โอ้โหข้างหน้ามีบอลลูนลอยอยู่บนฟ้านะ เชิบ โอ ้แซงเฟอร์รารี่แล้วนะผม ต่อไปเราก็แซงอีก2คันข้างหน้านะครับผมโอ้ ชนแหลกก็บอกเลย อ่ะ อะไรวะเนี่ย โอเคโอ้ยแซง Lamborghini เหรอแซง คันนี้เป็นผมไม่แน่ใจนะผมว่ารถรุ่นอะไรไม่เคยเห็นมาก่อน โอ้โหโอ้โหเบียด Lamborghini นะผม โอ้โหแซงเหลือข้างหน้านะครับผม โอ้โหเข้าที่สี่ แพ้รถเต่า ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Forza Horizon 4 นะครับผม อันนี้เป็นงาน meeting หรือเปล่าครับผม นี่ อันนี้เราเป็นคนขับรถนะครับผม เป็นผู้หญิงซะด้วย
Quite a show.
I try my best.
แต่ผมเลือกผมก็ เลือกผู้ชายนี่แหละ
Is everyone here?
Yep, all here, boss. Ready and raring.
อ๋อ
Great. Okay, do we have April here?
เราคนไหนวะ โอเคครับผมได้เวลาเลือกตัว เอ้ย เราเป็น <laughs> คนเอเชียนะเราก็ เลือก เดี๋ยว <laughs> มัน ไม่ได้ดึงมันตึงเอง อันนี้ก็หล่อครับผมเอาคนนี้นะผมเราเป็นคนเอเชียนะผมอันนี้ก็เอเชียนี่ว่ะ อันนี้ใครหล่อกันวะอันนี้ออกจะออกไทยๆหน่อยๆนะผมอันนี้ออก จีนนะผมเอา อันนี้ไทยเลย เอานี้ดีไหม <laughs> ตามล็อกแรกผมไม่ได้เซฟ <laughs> ดูนี้ก่อน เอานี้ดีเปล่า เอ้ยผมเอาคนนี้ดิเอ้ย เอาคนนี้ดีกว่าฮะผม เย็ดจัดไป เอาเลือกตัวละครมาแล้วฮะ
Hey, nice to meet you. I'm Kira, director of the festival. Looks like you've made a good impression with our talent scouts.
เรามาเลือกรถ กันนะครับผมทีนี้
This one might have a real chance of taking a spot on the roster.
Rebecca's one of our former champions. She's giving me a hand running the Horizon Road Racing Series.
มีรู้สึกว่าจะมี Ford Focus แล้วก็ที่เจอเมื่อ
Excited?
กี้น่าจะเป็น Audi TTS หรือ
I remember my first day at Horizon.
เปล่า
It's all pretty surreal, huh?
ไม่ แน่ใจ ส่วน อีกคันหนึ่ง
I'll leave you two to get set up for the first race.
เป็นคันส้มๆนะผม เห็นลางๆแต่ว่าไม่รู้ว่ารุ่นอะไร
Good luck.
Right then, let's get you behind the wheel. Which one will it be?
เรามาเลือกรถกัน มันดู อันนี้เป็น TTS Audi อันนี้เป็น Dodge Charger อันนี้จะเป็น Muscle Car นะครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็น Sport ส่วนนี้ก็จะเป็น Rally หรือเปล่า งั้นผมเลือกเป็น มันเข้าไป นั่งได้ไหม งั้นเราผม ลองเลือก
Exactly my choice as well. We'll talk all about why later.
Audi นะครับผม
Right now, we need to get you racing.
โอเค ผมไม่รู้นะผมว่า อ๋อ นี่ไง เปิดเข้ามาข้างใน Enter เข้ามาในรถแล้ว ชื่อ
All right, let's get you set up with a personalized number plate.
ผมว่าป้ายทะเบียนเอาแบบเดิมนี่แหละ ไม่ต้องไปเปลี่ยนมันหรอก
Go on, be creative.
โอ้โห เสียงรถ อย่างโดวะ
I expect you'll want to get a feel for your new car.
โอเคครับ ปลด ล็อก
So I've signed you up to some events to get you started.
2 ด่านนะฮะ
See you there.
อันนี้คืออะไร Horizon Festival นะครับผม เราไปแข่งตรงนี้ก่อนนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปแข่ง ใน Festival นะครับผม ในงานนี้ เอ้ย เดี๋ยวทางนี้ดีกว่า โอ้ชน <laughs> เพิ่งได้รถมาใหม่ก็ชนซะแล้ว ไปครับผม
In 200 yards, you will arrive at your destination.
ภาพในเกมนี่สวยมากนะผมเสียดายที่ผมใช้โน้ตบุ๊กนะผมไม่สามารถปรับภาพสุดได้นะผม อันนี้ต้องขออภัยนะผม
You have arrived at your destination.
ถ้าผมปรับสุดแล้วมาแคส ผมกลัวมันจะกระตุกนะครับผม แค่นี้ก็กระตุกจะแย่แล้วฮะ โอเค
Welcome to the Horizon Road Racing Series.
โอ้โห
Perform here and you'll be invited to more events.
นี่ไง Start Race Event นะ ครับผม
Perform there, and someday, who knows, I might even find space for you on the roster.
Enter หรือ เปล่า Turn car คืออะไรวะ โอเคครับผม เรามาแข่งนะครับผม เราลงสนามแรกของเรานะครับผม ไป โอเค ข้างๆเราเป็น BM รุ่นเก่านะครับผม ข้างหน้าเรารุ่นอะไรวะ โอ้ ชึบพยายามไม่ให้หลุดออกจาก checkpoint นะครับผม โอเค ค่อยๆไปนะครับผม โอ้โห โดนรถกินนะครับผม โอ้ โอเคครับผม สวยอยู่ แต่ตอนนี้เราอยู่ที่9นะครับผม รู้สึกว่า ไม่ได้การละ เราต้องขึ้นนำ ค่อยๆไปนะครับผม โอ้โห ชนตลอดเลย มือใหม่ก็งี้แล้วผม อาจจะชนหน่อย ไม่เป็นไรนะผมไม่ว่ากัน อันนี้ผ่อนความเร็วลง โอเค ยังได้อยู่ครับผม ชึบโอเค ผ่อนความเร็วลง ผม ตอนนี้เราอยู่ที่8แล้วนะผม โคตรดีใจเลยครับ แซงขึ้นมาได้คันเดียว <laughs> ดีไปต่อครับผม ชึบแซง โอ้ ชนอีกแล้ว โอ้โห ความเร็วตก มันปรับเป็นกิโลเมตรได้ไหมวะ เดี๋ยวผมไปปรับนะผม รู้ว่ารถเราวิ่งกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอ้ย รีบเกินไปแล้ว ค่อยๆไปครับผม ผมอาจจะยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะผม ไม่ได้เล่นเกมรถแข่งนาน ระบบ gameplay ของเกม Horizon มันต่างจาก Need for Speed พอสมควรนะครับผม อันนี้รถรุ่นอะไรวะผม มัน Honda 2000 เลย โอ้อ๋อขอบคุณ <laughs> ตอนนี้เราอยู่ลำดับที่ 6 แล้วนะผม ค่อยๆไปนะผม แต่เราจะ มาค่อยๆไปไม่ได้ละ โอเค ตอนนี้เราแซงขึ้นไปเรื่อยๆนะผม โอ้ตอนนี้เราอยู่อันดับที่ 2 แล้วนะผม ข้างหน้ารุ่นอะไรวะน่ะ โอ้ ค่อยๆไปนะผม อันนี้ผ่อนความเร็วลง ข้างหน้ารู้สึกว่าจะเป็นเบนซ์ AMG อะไรวะ โอ้ โอ้ตายละตายละ ค่อยๆไปครับผม เรายิ่งลนเรายิ่ง เสียความเร็ว โอเคสวยครับผม โอ้โห โค้งนี้สวยว่ะ โค้งนี้นิ่มนวล โอ้ โค้งนี้ก็นิ่มนวล โอ้ย ชนนิดนึงนะครับผม โอเค อันดับที่ 2 แล้วผม เข้าที่ 1 ไม่ได้เลย เพราะความเลาะและของผมเองนะ เลย โดนเบนซ์กินไปนะผม เป็น MBSLK นะครับผม มี Mazda X8 Toyota GT86 นะผม เรา Enter ออกไปกัน
You might not have won, but I can already see you've got great potential.
โอ้โห คนติดตามเรา 2,798 คน
Keep at it, and I'll see that you're invited to the next round of the series.
ขอบคุณครับ โอเคครับ ผู้ติดตามเพิ่มเป็น 3,000 แล้ว ผมไม่รู้ว่าแพ็คเสริมรถเนี่ยไปรับตรงไหนนะผมอยากเปลี่ยนรถมาก
Hello, I'm Anna, your automated natural navigation assistant. I'll help you explore the festival and find activities throughout the UK.
โอเคครับ มีคนโทรเข้ามา กด C เขาให้กดอะไรวะ <laughs> ไอ้ กดทุกปุ่ม กดทุกปุ่มเลย
Okay, April. I have plotted your route to a new race in the Horizon Road Racing Series.
เฮ้ยไปโดนปุ่มอะไรวะเนี่ย <laughs>
Hey, April.
โอเคครับผมเรามีหน้าที่
Your radio should have presets for our resident Horizon stations.
เดิน ตามแผนที่นะผม โอเค
Horizon Pulse, Horizon Base Arena, Horizon Block Party, and Horizon XS.
ค่อยๆไป
See what takes your fancy.
เชิญ โอเคออกจากนอกงานแล้วนะผม ใช่รถที่แข่งกับเราหรือเปล่า <coughs> โอ้อ๋อลืม <laughs> ว่าอยู่เดี๋ยว speed รถจะมาจากเลน ทางขวานะครับผม แต่ Horizon Forza Horizon เนี่ยรถจะวิ่งเลนซ้ายเหมือนประเทศเรานะผมเพราะว่าเฮ้ยใช่ไหมวะ เราวิ่งเลนซ้ายนะผมแต่ว่าพวงมาลัยเราจะอยู่ด้านขวานะผม
In 400 yards,
ตอนนี้พวงมาลัยอยู่ด้านซ้ายฮะ
turn left.
ค่อยไปครับผมไม่รีบ อันนี้เบรก
Turn left.
ชื่อเขาบอกว่าเลี้ยวซ้าย
In 200 yards, turn right.
ให้เลี้ยวขวา
Turn right.
เลี้ยวขวานะผม ใช้ความเร็วเข้าทางโค้ง โอ้โห
In 400 yards,
ขับมันก่อนในสนามแข่ง อีก
turn left.
โอ้ชน sorry มากๆโอ้รถยุบ <laughs>
Turn left.
เลี้ยวซ้ายอีกที
In 200 yards, turn left.
ใกล้ถึงแล้วนะผม
Turn left.
เขาบอกให้เลี้ยวซ้ายชึบ โอ้โห ชีฟสวย อันนี้อะไรวะ
You have arrived at your destination.
Hey Horizon, Amy Simpson with you here on Pulse.
เอา อ๋อ
I hear there are new drivers out there competing for a spot on the roster.
ผมลืม ต้องกด enter นี่ วะ
So we have new friends to welcome to the festival.
เชื่อ
Hello, friends. Now, how about this beautiful weather we're having?
มาแล้วนะครับผม อ๋อเรามาแข่ง โอเคงั้นผมก็จะกดแข่งนะฮะ รถเราไม่เป็นสองรองใครอยู่แล้วครับผม GTS Audi เราเอาอยู่นะผม รู้สึกว่าจะสู้กับเซตเดิมนะผม รถคู่แข่งเซตเดิมเลย โอ้ตอนนี้เราว่าเรามีโอกาสได้ที่หนึ่งสูงมากนะผมว่า ตอนนี้เราอาจจะอยู่ ท้ายๆนะผมเราลังท้ายไปนะครับผม แต่สักพักเราน่าจะขึ้นอันดับที่หนึ่งได้ไม่ยากนะครับผม เนี่ยโอเคดี ชนนิดหน่อยไม่เป็นไรครับผม เราจะแซงคันสองคัน แซงไหมโอ้โหแซงมาแล้วตอนนี้เราอยู่อันดับที่4นะครับผม เดี๋ยวโอ้คันนี้มันไปติดตูดรถเขา ติดอีกแล้วคันนึง ข้างหน้ายังไง โอ้โหสวยฮะสวยโอ้โห ดีโคตรสวยเลย อยู่อันดับที่2แล้วนะผมเห็นไหมแป๊บเดียวเอง อันนี้เป็นรถรุ่นอะไรวะ RX-7 หรือเปล่า ผมขอดูตูดก่อน RX-7 นะครับผม หรือ RX-8 วะ เราอยู่ที่1แล้วผม โอ้โห มีรถตามมานะครับผม อันนี้เราผ่อนนะครับผม โอเค โอ้ ไม่น่าห้าวเลย อันนี้โค้งอีกแล้วนะผม เข้าโค้งอย่างสง่างามนะผม โอ้โห checkpoint ชึบชึบ โอ้โห ชึบเรียบร้อยนะครับผม เส้นทางอยู่ข้างหน้านะผม เดทที่1แล้วนะผม โอ้โหบอกแล้วถ้าตั้งใจเล่นยังไงก็ที่1นะครับผม อ๋อคันเมื่อกี้เป็น Mazda MX-5 นะครับผมแล้วก็ อ๋อ Toyota อันเนี้ย86นี่เอง ตอนนี้เรามี คนติดตามเราเท่าไหร่ละ เพิ่ม 2,200 นะ
Right. I've put you through to the next round of the Horizon Road Race.
Wow, you really are the image of Frankie Beaumont.
เราดู
Sorry, Joel Carter, Horizon Driver Relations.
cutscene แป๊บ หนึ่งนะผม
Now, do I have an opportunity for you? There's a movie shooting nearby that's in need of a stunt driver. Short notice, I know, but what do you say?
เหมือน เขาจะให้เรา เป็นสตันแมนนะครับผม
Meet me here ASAP and I'll introduce you to Mike Steele.
อยู่ตรงนู้นนะ ผม
He's the stunt coordinator for the movie.
เดี๋ยวผมขอเอาเมาส์ไปจิ้มดูก่อน อ๋อ เป็น stunt driver นะครับผม ไปขับรถเป็นสตันแมนนะครับผม เอาไว้คลิปหน้านะผม เราจะมาเป็นสตันแมนกันนะผม อยากรู้เหมือนกันนะผมว่าการเป็นสตันแมนในการขับรถเนี่ยมันจะยากแค่ไหนนะผม เพราะว่าสตันแมนการแสดงเฉยๆก็ยากพออยู่แล้วนะผม เดี๋ยวนี้เราขับรถด้วยนะผม ผมว่าแม่งยากเข้าไปอีก และถ้าเกิดรถข้างหน้าที่เราจะไปเนี่ย ผมทายเลยว่าที่ผมเคยเห็นนะผม น่าจะเป็นบุกติชิรอนนะผม ผมว่าแม่งรถหรูด้วย แล้วก็ถ้าเกิดเราเอารถเข้าไปชนเนี่ย มีเรื่องแน่ เอาไว้คลิปหน้านะผม แล้วเจอกันนะผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะผม ดูคลิปผมให้มีความสุขนะครับผม อย่าลืมกด sub กดไลค์กดกระดิ่ง กดทุกอย่าง บ๊ายบาย ไปแล้ว บ๊ายบาย